สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูน้องเพชรพันล้านนะคะ หรือเต่าเพชรหรือหมูเด้งโอ้ไม่ใช่ช้างเด้งของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตอนนี้ก็น้องง่วงนอนมากเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากซ้อมแสดงงานช้างสุรินทร์เนาะ ก็วิ่งตั้ง3รอบนะเหนื่อยมากเหนื่อยแล้วก็มาตั้งแต่เช้าโอ้ง่วงนอนเหลือเกินนะดูความน่ารักของเด็กน้อยง่วงง่วงนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ท่านสามารถที่จะนำวิดีโอไปแชร์ในแพลตฟอร์มอื่นๆได้เลยนะคะเพื่อเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์เพชรพันล้านให้คนรู้จักมากขึ้นนะคะ
เดี๋ยวค่อย
จะดื้อเด้อจะดื้อ
โอ้ยที่สองเจียวกับบะมา
นอนไป
ไม่เผาหรอก
โอ้ยไปออกแดดทำไมนายอะไร
โอ้ย <laughs> ตกใจ ใจช้างใหญ่ร้อง เขาตกใจช้างใหญ่ร้อง
ดื้อเดี๋ยวชื่อก็ได้ นอนไปนอนไปเอาใหม่เอาใหม่
ง่วงง่วงก็ง่วง <laughs> เสียงโทรศัพท์
นอนไหม อัดสิงตัวใหม่เร็วไป เกะนี่ออกอึบ อึบอ่ะนอนลงเด้อ อึบ นอนลง มามามา เก็บแล้ว
เห็นพี่ตาลมันเอาขาตั้งของ
เสียงโทรศัพท์ค่ะแม่ดัง
นอนลงเร็ว
เดี๋ยวค่ะ
จะนอนแล้วไปหาเสือมาเล่น โอ้ไม่มีเสือ ดูจะมาบังคับ
โอ้
จะมุดท้อง มันไม่ได้ไง โอ้ย ทำไม
อันนี้เย็นแล้วหน่อยเมื่อกี้ร้อนมาก เดินทางมาจากไหนคะ เพชรกินไอติมไหมเพชรกินไอติมไหมแม่
กินไหมเพชร
กินไหม
แต่บางวันมาวันก็กินมาวัน
ลองซื้อให้น้องกินได้ไหม และก็เพชรเห็นรถไอติมนะคะ เดี๋ยววิดีโอต่อไปจะพาไปดูว่าเพชรจะกินไอติมไหมและเขาจะชอบไหมก็อย่าลืมกดติดตามนะคะช่องน้อยๆแล้วก็ไปดูวิดีโอต่อไปกันเลยนะคะก็อย่าลืมนะคะ
กินได้ไหม ไม่รู้อ่ะ เขาเคยกินไหมล่ะแล้วกินจะเป็นไรไหมล่ะ กินได้นะ ไปซื้อไอติมให้เพชร เพชรอยากกินไอติมนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ถึงกันได้นะคะ
สวัสดีครับหนูอยากกินไอติมครับ
เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า
ไปไปไป
นี่ โอ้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 
ดูครับด้วยดูครับแม่ก่อนเร็วกินไปกินเร็ว
ครับโอ้ย
โอ้ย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 
วิ่งเลยโอ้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 ย
เดินเดินเดิน
อ้า ยาวยาว